เออการทำงานวันนี้ก็ สำเร็จไปขั้นหนึ่งนะครับสำเร็จไปขั้นหนึ่งนะครับก็ถมไปได้ ประมาณนี้นะครับดันดิน ได้ประมาณนี้แล้วนะครับ แมคโครก็ยังทำงานตามปกตินะครับแมคโครทำงานตามปกติ ผมก็ปรับพื้นที่ ได้ ประมาณนี้แหละนะครับผม วันหนึ่งก็ดันได้ สามสิบสี่สิบกองแล้วแต่แล้วแต่รถดำมาเทได้เนาะ แล้วแต่รถดำมาเทได้เราก็ปรับให้ได้นะครับ ตอนนี้แมคโครก็ยัง ขนดินเข้า ขึ้นรถอยู่นะครับ รถเล็กเนาะ ก็ตั้งสิบห้าปุ้งกีนู่นนะกว่าจะเต็มนะครับ ก็ไปเรื่อยๆงานช้าแต่ว่าดูทางเลยครับทางสมบุกสมบันไหม ทางนะครับ ทางก็น่ากลัวเนาะ ดูทางติดลมไปห้าครั้งแล้วนะครับ ติดลมไปห้าครั้งแล้ว ทั้งดันทั้งดึงทั้งฉุดทั้งลากนะครับ แมคโครคันเล็กมันก็ดันได้แค่เท่าที่ดันได้เนาะ ก็เหนื่อยหน่อยครับเหนื่อยหน่อยแต่ก็โอเคนะครับ ขอบคุณครับผม